ช่วงขายเสื้อ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เพียงแค่ 5 Robux เท่านั้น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 อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆล่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันได้ครับ อยู่กับผม
Reaper CH
นั่นเอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox map YouTube Live นะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 1 ถ้าพร้อมจะไปรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ถึง 10,000 วิว ในปีนี้ให้ได้เลย ไปกัน ก่อนอื่นผมจะมาซื้อคอมใหม่ก่อนนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมบอกชื่อแมปไปยัง บอกอีกทีแล้วกัน ผมอยู่ในแมป YouTube Live นะครับ ซื้อคอมไหนดี อันนี้ 80 นี่น่าจะเป็นเก็บตังค์แต่วันนี้ดีกว่า ลุย เอ๊ะ ไปดูก่อนว่าผมทำหมดยัง เอายัง ตอนนี้ผม rebirth 3 rebirth นะครับใครอยาก add ผมก็ชื่อตามนี้เลย 8ได้ 6 แล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำหมวกขาย นี่ 500 ผมมีผู้เติมอยู่ 43 trillion ครับ เอ๊ะ วันนี้เราจะมาสุ่มนี้กัน สุ่มนี้ก่อน เดี๋ยวสุ่มสองรอบ 100 บาทไปเลย ได้ โอ้ Wi-Fi ผมอยากได้ Wi-Fi มานานแล้ว ว้าว Wi-Fi 10% วันที่จริงผมอยากได้อันนี้นะวันนี้ก็ได้ อันนี้ เอาเลย โอ้ Wi-Fi อีกแล้วว้าวสุดยอดไปเลย ว้าววันนี้ดวงดีแท้ เข้ามาไปเลยบ้านผมไป ไอ คอนโดนะครับ คอนโดสูง1 billion ตอนนี้เราชุดม่วง ลบอันนี้ออกไปไม่ใช่ อันนี้ ลบ มันไม่ลบ ทำไมแกไม่ลบ มันลบยัง ทำไมแกไม่ลบออกไป อัดคลิปอยู่ โอ้ยทำไมมันวางไม่ได้ เอ๊ะ ผมเอาไฟนี่ออกไปไหม เอ๊ะ เอาออกไปกดผิด แล้วมันไม่ออกไป เราเตอร์ เนี่ยมันต้องลบทุกคน อ๋อแล้ว Wi-Fi หายไปไหน งั้นเดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่ดูนะครับ โอเคผมลองออกเข้าใหม่ดูนะครับ มาดู กันว่ามัน ลบได้ไหม แล้วก็วาง โอ้เซิร์ฟมีคนเพียบเลย โอ้ แบบนั้นทุกคน อ่านกลับมาแล้วทุกคนเมื่อกี้ไปกินขนมมา เนาะ มาดูกันว่ามัน วางได้ไหม ว่ามันลบแล้ววางได้ไหม ต้องได้สิ แล้วบ้านนี้ทำไมมันชอบล่องหน โอเคได้แล้ว โอเค ไหนดูดิความแรง 15มาทำคลิปกันต่อเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะทำแบบ2คลิปไปเลยนะ อันนี้ like แล้วก็ต่อไปก็เป็น flop list flop ป้า2นะครับทุกคน อ้าวไปว่าไง เร็วจังเร็วเลยทุกคน โอ้ เป็นทิเลียนไหม น่าถึง อ๋อถึงแล้วว่าทำไมมันน้อย แต่อารมณ์มันหมดนี่ แต่ว่าไอ้ อันนี้ไม่ให้อารมณ์หมดมันกี่บาท มีความสุขเสมอ80ผมหรือมีอยู่4 Robux ไอ้หมวกเราเสร็จยัง วิ่ง จุบจุบ น่าจะเสร็จ ถ้าหมวกเสร็จแล้ว อันนี้ได้10เอง แยกไซส์ M O M XL S M M M L XL S S ส่งของกันเลย ผม ไปหมดแล้ว หมวกต่อ ขายหมวกมันได้เงินเยอะมากกว่าทำคลิป รับต่อเลย โอ้ยแหลก อัปเกรดนะ อัปเกรดแล้วกัน อันนี้3 9อันนี้ละกัน เงินหมดตัว เหลือแค่132.2 เหรียญ ไม่เป็นไร บั๊ก เหลืออีกยาวไกลกว่าเราจะซื้อเครื่องบินได้ เรือมัน 1 trillion ใช่ไหม ใช่ เรือ 1 trillion 300 เครื่องบิน 3.5 คอดิเลียน ใช่ไหม มั้ง ที่กันต่อ แบบ โอ้ พื้นล่องหน นี่มันจะแรงขนาดไหน มันก็ยังไม่มี ไม่มีมา โอ้ คอมพัง เพิ่งซื้อมาใหม่ โอ้ย แหลก โอ้ย เกือบ 100 แหลกจนได้สีแดงเลย มันขยันแหลกจริงๆ เลย ทำคลิปนี้แล้วจบ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมซื้อเสื้อตัวนี้ด้วยนะ 5 Robux เท่านั้น อยู่ใต้คลิป บ๊ายบาย